หน่อย
คนดูตั้งห้าพันเนี่ยลูก
เนี่ยไม่เป่าหรอกเป่าดูสิเป่าไหม
เนี่ย
จ๋า นี่ก็จะอยู่อย่างนี้แหละ กาซิยุงสิล่ะเบิดมือแบบพี่น้องแบบแล้ว
ไอ้ใครทำหนู
เมื่อเช้าใครขึ้นไปปลุกแม่ เปิดท้องให้หนูหน่อยฉันก็ได้ลุกขึ้นมาปลุกมาเปิด มันเป็นในนี่ไงมันเป็น
ดิจิตอล
เออใช่ ก็ต้องมาเปิดให้นาง
มามามาไอ้เด็กกบ กดกลับไป
ค่อยทำให้เพชรเป่าให้เพชรเป่า
โอ้ดีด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 
เพชรเป่าให้ดูให้เพชรเป่าให้ดู ดูดูคอยดู
นาน เจ็บหน่อยๆก็สร้างให้ขึ้นเขามานี่มานี่หนูมานี่ หนูมานี่โอเค
ยืดถึงเลย
ใช่ acting
เอา งงเลย เมื่อกี้ก็ ร้องอยู่เลย
คอนเสิร์ตใหญ่พี่แอนมีค่ะ ต้องเปิดเพลงให้ไอทิไอทิดอยากให้เต้นใช่ไหม เอาน้องไอทิดเต้นในเบื้องในไอทิด จริงเจาะจริงจริงเจาะจริงเจาะจริงจริงเจาะจริงจริงจริงเจาะเจาะจริง <laughs> นี่เต้นอยู่ด้วยนี่
อยู่ไหนดัง
บอกขอหัวใจหน่อยค่ะ
พุ่งอยู่ไหนพุ่งอยู่ไหน
ไอติมมาอีกแล้ว
อ้าว
โอ๊ยปวดท้อง
อุ้ย
ดีทำไม
โอ๊ยปวดท้องนี่คือเขากินเยอะแล้ว
ดีทำไม ดี ดีนะทำไม
โคคี
ทุงทุงแม่ไม่รู้จักทุงทุงเลย
อะไรแม่อาปาก
ขั้นมือนี่แม่บางงามกับยาบาเด้อ มึงพี่ครีมเนี่ยพี่ครีมส่งอะไรมาให้อีกแล้วเนี่ยเอาอ้าปากอ้าปาก
โอ้ไปแกล้งอาที่ แกล้งแบบไหน แกล้งอาที่แกล้งแบบไหน
นี่หรอ เก้าโมง
ไปแกล้งอาที่เลย
ก็มาถึงแล้วก็ กูมีความคิดด้วยซ้ำว่ากูจะขับมอเตอร์ไซค์ตัวนั้นกลับบ้านเลยไม่ไม่มาแวะ
ไม่คันแรกคืออีล่าคันสองคือฉัน คันสามพี่มดเออ
แม่มาหาใจโบ
อ๋อแม่แซง
ต่อดักหนูเลย
ขี่มาแบบนี้
พี่สาวฉันขึ้นรถไปนั่งหลับเลย
พลอยพลอยมาดูหัวใจพลอย
ฉันยังไม่อัพคิวงานมาสันอัพคิวงานคอมแปดตกนางหลับ
พลอยพลอยมาดูหัวใจกับแม่นี่เร็ว เมื่อกี้น้องเพชรค่ะ
ไม่แล้วกูขับรถ
เดี๋ยวเรียกพลอยมา
คันใหญ่มาใช่ไหมแล้วมาขับรถคันเล็กเอ๊ะทำไมมันเล็กจัง
เมื่อกี้น้องเพชรค่ะ
เป็น feel ก็จะขับฟีโน่ไปเลยอะรถอันตัวนั้นอะ
นี่เอามาพลอยพลอยมาดูหัวใจกับแม่เข้ามาเข้ามาเข้ามา
แม่เป็น
อันนี้นี่หันหน้าหันหน้าอย่างนี้ ขอทุ่งทุ่งหน่อยค่ะ
ขับทุ่งเหนื่อยค่ะ
เอออันนี้น้องพลอยค่ะ
มา
ไหนขอหัวใจหน่อยค่ะ ว่าไงหัวใจนั่น อุ้ยขอไอติมหน่อยมีไอติมไหม
อุ้ย
อืม
ถ้าควายแก้
อืม
อุ้ย
อุ้ย
โอ้โห
อ๋อ
หน้าไวมีตังนี้ด้วย
หรออุ้ย อุ้ย จงทง อุ้ย
ยิงก็เหว่เว่
จริงก็เบเบเบ มีเค้กไหมคะป้ายุ้ย ป้ายุ้ยถ้ามีเค้กเดี๋ยวพลอยร้อง Happy Birthday ให้ฟัง
ให้กดไลค์กับตัวแคร์ด้วยนะ
อืม Happy Birthday ไอศครีม
ไม่ไอชิม มาไว้เอาไว้ชิมแม่
นี่ไงนี่ไงขอพี่เขาเลยขอป้ายุ้ยนี่ขอป้าป้าหน่อย
ค่ะป้าป้าหน่อยไปอยากไอติม้
โอ ย โอ้ยเจ้าต้องทรงเหรอบอ
แม่ เอานี้นะ เจ็บกดตรง
ขอไอ
แม่ก็เอาไปติมนะแม่
อุ้ยนี่ไงมาแล้วนั่น อาปาก อุ้ยมีเค้กแล้วนี่ไง
Happy birthday to you
เอออ่ะลอง
เพชรหัวใจ
อืมเรียกเพชรมาดูหัวใจเร็ว
เดี๋ยวมันมันเรียกหัวใจก่อนเดี๋ยวมันเพชร
นาดไลท์แล้วก็ ให้ให้น้องนั่งอยู่ด้วยน่ะ
น่าจะว่าไง
แป๊บนึง อุ้ย
พี่เป็ดมาแล้วพี่เป็ดมาแล้ว
พี่เป็ดมาแล้วพี่เป็ดอยู่ไหน คนดูไลฟ์เยอะมากเลยอ้าวว่าเป็นยัง หมุนนี่ยังสิดิ
พี่เป็ดมาแล้วปุ๊บ
แม่ เครื่องตายไหมครับ
มา
เฮ้ยขอบคุณอาดิม
นี่ไงนี่ไง
เอาอะไรดิมนิดนึงอ่ะ
เอาไอติมนิดนึง
ไอติม
พลอยขอไอติมนิดนึงได้ไหมอ่ะ
ขอกินไอติมนิดนึง ขอไอติมติมนิดนึงนะ ขอไอติมมานิด
เนี่ยพี่ครีมส่งมาอันเล็กๆเนี่ยเป็นอย่างน้อยบัดนี้
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ย
เจอ
เอ้ยเพชรไปไหน
อาปากอาปาก
เพชรไปไหนอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะดูดูกลัว
กลัวตกเหรอ กลัวตกไม่ใช่ตกกลัว
เอามาจะกลัว
กลัวตกไม่ใช่ตกกลัว
หนู หนูเอาไว้
เอาใหม่
เออเออเออ
อุ้ยมาอีกแล้วไอติมมาอีกแล้ว
ฮ่า
ขอบคุณค่ะด้วยขอบคุณค่ะ
แม่
ขอบคุณค่ะด้วย
ขอบคุณค่ะ
ใส่หัวอุ้ยหนอน
อ้า
อุ้ยพี่จ้า
อ้า ขอไอติมหน่อยครับ
ขอไอติมหน่อยครับ
ขอ ขอแรกๆหน่อยครับ นี่บอกด้วย
ตกกลัว ตกกลัว
อร่อยมากพี่
อืมอร่อยมากพี่
น้องกินอยู่ข้างบน
จริงเหรอ
ไปเลย ไป
ตอนนี้
อุ้ยอะไรอ่ะ
ช่างมือแข็งแล้วครับ
เออ
กลัว
เอาของไอ
ไม่แล้วคนดู
ครับอาทะเล ไอติม ตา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 
หน้ามาเหรอ
ครับเพียนฟันจี
เพลงอะไร
อาเวนตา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 
เอาลองร้องชีเสิร์ฟให้พี่ๆฟังก่อน
ที่จะดี
สวย
อดอึด
เชิด
ชีเลที
พอยังเอาอีกไหม
บึ้มบึ้ม บึ้มบึ้ม
ขอบคุณค่ะ บอกขอบคุณ
ขอนกหน่อยค่ะ
ขอนกหน่อยค่ะ
ขอนก
มีนกด้วยเหรอ
มีนกหน่อย
มีหมูเด้งด้วยน่ะ
ไม่หมุนมันหมุนนึงตาโตโตตาลาอ่ะป้าเขาล็อก เขาหูเฮ้ยมีนกสองตัวเลย
ใช่
อ้าวมีนก แม่พยายามอยากมีนกหัวน่ะไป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 
กลัวไหม กลัว
ดาวติ๊กต็อก
อู้ น่ารัก
อืม
อ่ะกัดหัวมาก อืมใครเอามามันเนี่ย
จินตนาการ
ดูซิดูซิมีอีกไหม อ่ะดูซิดูซิเอ้า
สีหนาว อ้าว
แม่ปวดมือ เบิกเงิน
แล้วเสื้อหลุดแล้วเนี่ย ให้พี่ดำน้ำให้เร็ว
ไหนนี่แล้ว
เร็ว
มาหามา
หนูอยากนอน
อย่าญาติกันอย่าญาติกัน ไม่เอาไม่เอาไม่ผม
รีวิวหมอลำเมื่อคืนนะ
แม่ดู
สวัสดีค่ะ อยู่ข้างหลัง
ระเบิดตาเลยวันนี้
พรุ่งนี้วัดบ้านได้ รีวิวยาดมฝาแดงหน่อย ดีพี่แอนชอบค่ะ ใช่ ทุงทุง ยังไม่ไปค่ะแม่ออกไปซะ
ค่ะ
ไม่ได้ช่างเลย
ทรงผมมันเปลี่ยนหน้าคนจริงๆนะ
แม่
อ๋อกราฟิกขอบคุณมาก พิมพ์ทำเป็นเล่น เหมือนมาก
เหมือนเพชรพลอยเลย
จริงทรงผมเปลี่ยนคน
อีหลี
ทุกคน
วันนี้ทำงานที่กระนวนค่ะ ขอนแก่น
ผมบางเหรอได้
ขอของขวัญกับเป็นแม่แม่ อืม มูจักหอดซื้อเขา เพชรน่ะแม่ ก็มูจักว่ะ ดูโทรศัพท์ว่ะ ทุงทุงไหมหนูอยากได้ทุงทุง ขอบคุณมากค่ะ รีวิวหมอลำเจกันร้อยเมื่อคืนหน่อย
สนุก ม่วนจอย
ขอสามคำ เหนื่อย ง่วง
ใจสั่นมาก
ฉันสกรีด
เหนื่อยง่วงเมา
เอาสามคำไหมคะ
เอาสามคำ
นี่ นี่นี่ไปเบิ่งที่ไหนเวที
นอนเพิ่งตื่น
<laughs> ไปหยอกกันนะอาร์ตอยู่หุ่น คนละคนดูหกพันกว่านะแม่เมื่อกี้นี่
นี่ น้องมา เออโอ้กิฟไหม คุณแม่อยากได้กิฟ
คลิปอะไร
อุ้ยน่ากลัว ผีเสื้อนอนผีเสื้อ
ศีรษะ
เอียนอีแลกเกินกับอีทีมกับอีหยังอ่ะโทรมาแล้ว
โอ้ จองแล้วสิ
จองแล้ว เลิศอลังการ คุ้มสุดคุ้มอลังการค่ะ
เชื่อใดเชื่อใดงามๆก็บ่ได้ออกไปเบิ่งจักเทื่อว่า
เอ้ากินได้เหรอ ไม่มันไม่บูดเหรอ
อย่าถามนะว่าโชว์ไหนประทับใจเพราะไม่ได้ออกไปดูเลยแต่ว่า
เออ หัวหมุนมาก
มันดีมากเลยนะ ในเพลงอะไรอย่างนี้
หัวหมุนมาก
แต่ feedback ดีนะแม่แบบ เห็นแบบ feedback ใน TikTok คือแบบชอบกัน
อะไรราบรื่นหมดทุกอย่างเมื่อคืนนี่ ฝนก็ไม่มี
เลิศสุดๆ
ฝนอะไรฝนฟ้า
ใส่มา
ใส่หน้ามาอีก
ใส่นามา
ไม่ผิดหวัง
พ่อนอนหลับแล้ว
พ่อ
ไม่ใช่แต่อาจจะลองที่แก้
เนี่ย เอามาดูมาดูเขามาขอทุ่งทุ่งเร็วๆมาเร็วมาเร็ว
ไหนใครขอ
ตะลุงทุกโชว์คน
ขอ
ตะลุงทุกโชว์คนนี้กินไอครีมมากินไอครีม
ว้าวพี่น้อง
ดูดูแม่แม่บอกทำอะไร
เจ็บน้ำอย่าง
ไปขอไอติมเร็วๆไปขอไอติมกับแม่เร็ว
แม่บอกทำอะไร หาแม่เร็ว ดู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 
แม่มา
ดูกับแม่เร็ว เพชรไปแล้วเพชรไปแล้ว
แม่เอาไปให้หนูหน่อย
เอาเลยนะ
ๆหนูขออะไรลูก
ขออะไรนะ
แล้วก็ไอติม
อ๋อขอไอศครีม ขอไอศครีมให้หนูหน่อยค่ะ